สวัสดีค่ะวันนี้จะมามังงะเรื่องสามีของฉันเป็นคนแบบไหนกันเนี่ย ถ้ามีเสียงรบกวนหรือเสียงอะไรจะเข้ามาก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ฉันว่าเธออย่าเพิ่งดีใจอะไรมากเลยนะ เพราะอาจจะมีเรื่องอะไรไม่ดีเกิดขึ้นก็ได้ เธอหมายความว่าอะไร ฉันมีลางสังหรณ์ว่าสองคนนั้นไร้ยางอายและชั้นต่ำ แต่บางสิ่งจะเกิดขึ้นไม่ช้าก็เร็วอาจจะเกิดขึ้นกับเรานะ ไม่แน่ โชว์นี้เธออาจจะตายเพราะพวกเขานะ ลืมไปเลยว่าเธอเป็นจิตวิญญาณกระต่ายที่มีจิตที่เร็วกว่าเทพอื่นถึงรับรู้เรื่องราวได้ พูดไม่ออกเลยสักคำ เสี่ยวมู่ตื่นขึ้นมาเลย นี่มันอะไร มันคืออะไรหรอ ดูนี่สิ หา ผู้กำกับอูและเบนีแฟนของเขาไม่สามารถอธิบายได้ เธอคงพูดถูกอีกแล้ว ฉากที่มันไม่สามารถอธิบายได้ ต้องใจเย็นๆ จะเกิดเรื่องอะไรอีกหรือเปล่านะ นั่นคือผลกรรมของพวกเขา แต่เธอเห็นความคิดเห็นบนอินเทอร์เน็ตในแง่ลบที่น่ารังเกียจสำหรับคู่นี้ไหม มันยังมีความคิดเห็นมากมายที่ดึงเธอมาเกี่ยวอีกด้วยนะ อ่าฮะ กล่าวว่าสำหรับการปรากฏตัวของสตรีหมายเลขหนึ่ง เบนจิ หญิงที่มีคีย์ต่ำได้มีข่าวกับสาวหมายเลขสองด้านสวยแต่ไม่มีเป็นใครก็ไม่รู้ที่ผู้กำกับปิดบังไว้ แต่นั่นคงไม่ใช่ฉันใช่ไหม ทันทีที่ฉันเข้าร่วมกลุ่มฉันก็บล็อกทั้งหมายเลขเขากับช่วยเขาทั้งหมดนะ เพราะงั้นไม่ใช่ฉันนะ รู้แล้ว ใครส่งอะไรเนี่ย พร้อมหรือยัง ไปหาผู้กำกับกับฉัน ฉันเดาว่าเขาสองคนเห็นข่าวทางอินเทอร์เน็ตและคิดว่าเธออยู่เบื้องหลัง ฉันต้องการให้เธอไปจัดการพวกเขานะ หา ก็อาจจะสั้นไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าทางผู้แปลเขาแปลมาแค่ตอนเดียวนะคะ ถ้าทางผู้แปลเขาแปลมาเยอะกว่านี้ เราจะเอามาลงให้จุใจไปเลยนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สามารถไปอ่านเรื่องนี้ได้ที่เพจแปลเสร็จแล้วไปกินมาม่านะคะ อย่าลืมไปกดถูกใจเพจด้วยนะคะ ขอบคุณที่มารับชมกันค่ะ บ๊ายบาย